ร้อยหนึ่งบ้างวันนี้ที่เก็บ
สิบเจ็ดเดี๋ยวร้อยหนึ่ง
แต่มันหาหนึ่งเจ็ดสำคัญนี่เขาว่า
หาหนึ่งเจ็ด
ต้องจะหาหนึ่งเจ็ด มาออกที่หนึ่งเจ็ด
โอ้ยคันว่าออกหาหนึ่งเจ็ดนั่นเงินล้านตัวนี้
นี่ล่ะ
พ่อใหญ่ซื้อหยังก็ พ่อใหญ่เครื่องหมาย
อืมเครื่องหมาย
โอ้พ่อตายตัวอยู่ในท้อง
อยู่ในท้องเขาป้าทีมเริ่มแม่เขาไปมาเลยเครื่องในอยู่ยังขึ้นหน่อย
หายไปเลย
หายไปเลยเอาเลยมันเขาตามหาน้ำยาคือน้ำขึ้นผา
ก็คือหาย หายเครื่องไม้เครื่องไม้
โอ้
เครื่องหายเครื่องหาย
ก็เลยได้
เครื่องหาย
ก็เลยได้ตั้งชื่อว่าเครื่องหมาย
คุณยายที่ไหนเครื่องหายไปเลยเขา
โอ้ โอ้ก็เลยได้ซื้อเครื่องหมายไปเลย
พอหายไปเลย
ป้าท้องมันเกี่ยวกับแตง
พอ พอหายแต่ค่าท้องในในอำเภอเขาเลยตั้งชื่อให้พ่อใหญ่เครื่องหมาย
ตลาด
ไปเที่ยวเครื่องหายแล้วเครื่องไม้ไปเลย
แล้วกันปักไก่อยู่ไหมก็ไม่มีบะแตงเนาะปักไก่อยู่ก็ที่บ้านกิน
เอาละงวดนี้ดิบัดนี้
มันได้อยู่
เออหัวนี่คือคือท้องแก้วที่บอกเราต้องหนึ่งเจ็ด
เอางวดนี้ได้ยาย เอาคือบ่ฝันในติได้ ได้มาแต่ไสก่อ
แม่มาจากตลาดเขาบอกว่า
ตลาดก็ขนมขนมขนม
ฮะ
ผมก็บอกมา
ขนมก็ซื้อได้สองพัน
ก็หลายเลย
ซื้อตัวเท่าไหร่ก่อ
ตัวนี้สองพันขนมนั่น
ตัวเดียวสองพัน
เออมันซื้อตัวละสองร้อย
ตลาด
อืม
ไม่บอก
ก็ขนมเขา
ย้าย
เขาว่ากระถืออยู่บ่มากกระถืออยู่
ตลาดก็ถือสองเจ็ดตลอดนะมันสองเจ็ด
โอ้ซื้อเขาซื้อตัวละสองพัน
เขาว่าก็ถือตัวสองพันคนคนเขาบอกว่าเขาบอกสองพัน ไม่จะดีที่ใบเขาว่าแต่น้องเขาก็เราสี่ร้อยห้าร้อย
โอ้แสดงว่าคักเติบอยู่นี่เอา
ตัวหนึ่ง
เอาละปฏิทินของงวดนี่สิบ่มีตัวเลขในที่สิบหกนี่เอายาย อ่ะก็มีเลขหลายถึงอย่างนี้
ที่ว่าเจ็ดซื้อนี่นี่มึง
ใส่ที่วันปฏิทินวันที่สิบหกนี่ไหม นี่เด้นี่
ถึงแล้ว
เอาตัวใดล่ะยายมันคือยังไง เห็นบ่นี่มาเมืองยายมาเมือง
โอ้โหนั่นเดี๋ยวว่าตาไม่หงมันมัน
หก
มันบ่แม่นดอกลูกหมูตะกี้เรียกลงบนแหม่
ปฏิทินหลวงปู่สวง
ตะกี้แม่นขาก็ยังบ่แม่นเลย
เอ้า
สองสามหมวดล่ะ
เอาคือว่าสัตว์ระบาดที่นี่
ว่าอะไรเก้าสองวัน
วันนั้นได้เก้าสองงวดเก้าสองได้สองร้อยเงินติ
บ่เดี๋ยวเขาคิดว่า
ได้หกสิบบาท
ที่บาทใครบ่มองกันนี่เนาะว่า
เอาละงวดนี่ตาบ่มีแนวมักนี่ติ
เออ
งวดนี่ตาบ่มีตัวมักนี่จ้าแล้วนี่ยังมีแตะเลขตาซ่าแต่ละนี่
นั่นว่าไม่จะเรียกว่าตื่นเจ้า
โอ้ เลขของว่ามาครับผมนะโพไมโลโอเวนติน
เขา
เฮ้ย
ขายยังไงกับมัน
เฮ้ย
เขามาขายยังไง
ถ้าพ่อใหญ่ขายลอตเตอรี่นี่โอ้ขายน่ะ
ว่าขาย เนี่ยยา
ใส่ขายลูกชิ้นน่ะ
ลูกชิ้นอืม
อืม
เราขายว่าอาจารย์มาเปิด
อ๋อเขาได้มาแต่ใส่คือว่าเขาซื้อตัวละสองพัน
เราขายมือเดียวทุกอย่างก็ไปตลาดก็ไปตลาดชั่วมือเหรอไปซื้อของชั่วมือชั่วมือ ไปซื้อของเขามาขาย
ยายน่ะ
ไปซื้อมือไปเจที่หนึ่งหัว
โอ้
ไปซื้อของเขามาขาย
แสดงว่าคนในอำเภอเขาบอก แสดงว่าพ่อแล้วอยู่เนาะตาเนาะ
อืมเป็นบุญใส่นี่ใส่ศีลเขา ลูกเลี้ยงลูกหยังไปละ
เป็นตัวนี่มันสิเป็นตัวใดนี่คือจังเขียนคักเขียนแน่แท้นี่มุนอุ้ยปุ้ยปันห้ำเต
เลขมาหลายกูเลขลุงว่ามันนึงมันบอกก็มันมาของห่างอยู่
เอ้าเลขน้องผู้ผู้ใดน้องผู้นี่
น้องผู้กับผู้แล้วอยู่หยังผู้ทั้งนี้ว่าแม่นคักนะว่า
อยู่ไส
อยู่ทางหยังอยู่
อยู่ไสยาย
อาจารย์บุโตโอ้อยู่ทางหยังพูน
โอ้
ทางหยังมองมาก้อยไผ่คุณแม่
น้องไข่
เออ
อืมน้องผู้นี่
น้องผู้เออ
แม่ว่าเคยซื้อมัวนี่ว่าถึงสามพันเคยซื้อที่ร้อย
แล้วว่า
หกศูนย์นั่นก็
แม่เขาว่า
อืมหกหนึ่งก็บ่ซื้อขึ้นเนาะ
ก็ซื้อขึ้น
โอ้ย
มันว่ามื้อนี้มันว่าเนี่ย
ครับ
คอยไปไล่ไปมันสั่งว่าตีตีสามมันว่ามันบอกตีสามตีสามมันว่าเออบังเราพูดมันว่าเออเด็กน้อย
ครับ ครับ
ตีสามตีสามก็ก็เคยสี่หลายมื้อนึงบัก บักชิบกิโลก็บอกหกศูนย์ศูนย์หกนั่น
ครับ
แม่อันนั้นจะแม่จะแม่ไม่ซื้อนะเว้ยเลยตีกกันเลยแล้วเขาก็แม่ไม่ซื้อบงก็เงินเลขละมันนี่มันนี่ขายคนขายลอตเตอรี่ก็ได้ตั้งสามที่ใบเลขใช่ไหม
อืม
มันนี่ก็มันนี่คนขายลอตเตอรี่ก็ไปบอกมูมูไปอีกซื้ออีก
ครับ ครับ
มันเขาเงินใหม่มันไปถวายใครลอยกว่าใครอยู่เดียว
อืม
ทั้งแม่หยังทั้งอันนี้
ถ้าน้องค่ายพุ่น
ทั้งทั้ง
อุดรหนองคายพุ่นล่ะเนาะ
อืมทั้งบ้านกล้วยไผ่หรือว่าอย่างบ้านบ้าน
บึงกอกบึงการพุ่นล่ะวะสมา
อืม
พ่อปูพ่อปูนี่คือโตเนี่ยว่า
บ่ที่อืม
ปู่ศรีสุโธพญานาคราช
อืมนั่นแหละเขาว่าท่านครับ
เน่าตางวดนี่ในใจตาที่โตใดเป็นตัวมัก
แต่ทีนี้มันก็โอ้ยกับเราเรามึงมันโทรไปหมู่เฒ่าเขาบ่บอกเขาบ่ทันยำบอกอยู่ลูกเขาบอกเองลูกก็น่ะ
ครับ
นี่งวยเราผิด <laughs> ยังว่า
งวดก้อนนี้ได้น้ำอยู่
อืม
มีงวดนี้ละพิษ
อืม หมู่เฒ่าเขาก็โทรมาบอกข่อยอยู่ที่หมู่เฒ่าก็โทรมาถามเลขได้หน่อยเลขบอกกูโตเด้อเขาว่าจะลืมเดี๋ยวโทรมาบอกเขาไปหมู่เฒ่ามันเล่า
ครับ
มันมันก็บอกแม่มันมันมันธรรมดาลอตเตอรี่มาวางขายเต็มเนี่ยมันจับเลยแม่
ครับ ครับผม
ศูนย์หก
ฮึบ
ศูนย์เจ็ดมันจับมาเลยแม่
งวดก้อนน่ะ
งวดบางนั้นมาออกนั่น
อืม
ไปไปกินแมงอันนั้น ไปกินปนไม่น่าพิศวูนกินอันนั้นบักปีออนบักของถมมันน้อยขายขายโรตีนู่นอะไร
ครับ
มันใช่ที่ไหนก็ตักที่เลย
โอ้
มันก็ทายก่อนจะเอาลงต้นละสองต้นร้อยไปเลย
ครับ
งวดนี้มันว่า เออ
เออ
มันนี่ก็งวดนี้ว่ามันก็ว่าสี่งวดนี้มันก็ว่า ตอนโทรไปบอกคุณทำมันบึ้ง
ครับ
มันบึ้งมันวิ่งแล้วว่าอันนี้ไงบอกโทรมาโทรมาสี่หกสี่หกมันว่าสี่หกสี่หกก็ว่าเลย
ครับ
มันบอกอืม
สิบ่มาออกงวดนี้บ่ตา
นั่นแหละงวดนี้งวดงวดประมาณทีนึงเนี่ยมันสี่หกหลังสี่หกสี่หก
ครับ โอ้ก็แม่นว่าสรุปก็คือว่าเด็กน้อยนี่บอกว่าสี่หกสี่หกของงวดวันที่สิบหกสิฮอดนี่
เออจีฮอดเขาว่าท่าน
เอา
อืม
สี่ได้ก่อนยาย สี่สาม
อืมมันขึ้นบางแน่นอนมันบ่ขึ้นบางน้อยเนาะบอกใช้ก็จะสั่น
อืม
มันออกต้นนึงก็หมู่เด้อบอกศูนย์หกบอกศูนย์หกหกศูนย์มันบอกจะมาออกมานี่นะครับ
ครับ
แต่ใครขับพันนั่นพันว่าโลดหาย
ครับ
หมวดสองมากก็ปีแรกก็มาซื้อหลายร้อยมันหมวดสองมากบ่ซื้อเอาออกจ่อยเว้ย
โอ้ยเสียดายกันย่ำเฮาบ่ตามไปจังซี่แหละ
เพราะว่าพี่บอกคือได้รายละเอียดหาศูนย์แล้วว่ามันเอาหกศูนย์มานี่
นั่น
เหมือนกันมันไม่นอนพี่บอกมัน
ผีหลอก
ผีมันบอก
โอ้ผีบ่ออก
อืมแล้วมานอนเผาให้กินร้านผีผีมันมาบอก
ครับ
แล้วตายไปสองสามหมื่นแล้วว่าบอกเลยเด้อทำยังไงล่ะ
ครับ
อย่าอะไรเงินเสียเด้อหา
อืม
หาแกบอกว่าหกศูนย์เลยโอ้ย
โอ้ย
จำเลย คนตายเรามาขายลอตเตอรี่ที่นี่ว่าเราว่า เราว่าคันจะถือเขาบอกขันว่าคนตายเราเป็นผู้แม่เราตาย
อืมคนคนตายนี่เป็นคู่
อืม แล้วว่า มันเราเป็นผู้เรามาขายเลขนะ
ครับ
อันนี้เล่าเขาว่า เวลาออกก็บอกขันนี่เราว่าผู้ในบ้านอาจารย์เทียม
ครับ
แล้วผู้ที่เสียร่างกายล่ะ
อืมเราเป็นคู่กับเสียเราเสียแล้ว
เสียเลยเรามาขายเลขที่มันนั่งอยู่คุยกันเลย
เราเป็นคนขายเลขพร้อม
อืมแล้วตาย
เราคนมักเลขเนาะ
เราพ้นเกษียณแล้วก็ได้เงินเลขด้วยเราตีมือมาเลย
อืมแล้วก็พ่อได้ใส่ได้สอนย้อนเลข
อืม
งวดนี้ก็คือน้องผู้บอกว่าตัวใดก็เด็กเราฟัน
นี่แหละบักซีสามนี่แหละ
สี่สาม
อืมมันออกตัวเอาก็บ่ฮู้หรอกบักศูนย์หกหกศูนย์นี่
งวดก้อนไหนหกศูนย์หกศูนย์หกบออกหกศูนย์ศูนย์หกบออกแต่งวดนี้ให้สี่สาม
ก็กระยานสี่นี่เออวันนี้สี่สามแล้วมันบอกเองมาไหน
อืม
ธรรมดา ธรรมดางวดก่อนเขาหลุดปีมานี่
ครับ
มันที่มันมาเหลือเลยไหน
อืม
ศูนย์หกมาดึงออกมาดึงออกมาเลยศูนย์หกกับเจ็ดศูนย์มา
ครับ
อืมเขามันแม่เขาซื้อกองกันกองกันบาท วันนี้บ่ขาดมันพิษเลยมันวันนี้ก็ว่าไปเลี้ยงมันยังมาหลุดไปเลี้ยงท่านเจ้าก็โลชนมัน
ครับ
หรือมันมันมันใช่ชนแม่มันแขนก็เลยแม่มันก็อยู่สามสิบปีหัวมันก็สามสิบกว่า
สิบ่ออกอายุแม่พ่อแม่เขาบ่ อ่ะจะได้ก็เป็นแนวทางเนาะตาเนาะ
แล้วครับมันอยากไหลเนาะครับมันได้
ครับสี่สาม งวดก้อนให้หกศูนย์บ่ถือ
บ่ถือไม่เอาเงินนี่ก็บ่หูดอกที่ลงลงจะไปสองใบ
ครับแต่งวดก้อนให้เก้าสองสองเก้านี่ถือ
อืมถือของเขาอยู่เลย
แต่มางวดวันหนึงนี่ให้หกศูนย์บ่ถือ
บ่ถือ
แต่อาจจะมางวดนี้ก็ได้
อืมวันนี้
แต่งวดนี้ให้แล้ว
ที่บ้านไหนนี่
ผมอยู่ชุมพล
โอ้มาจากไหน
มาอันนี้หาแนวทางของน้องน้ำหวาน
ร้อย
น้องน้ำหวานนี่แม่เฮียนเราเลยเฮียนพออไปนี่แม่ เออนะออกน้ำผมนั่นแหละผม
โอ้เจ้าเขาลงไล่เหรอ
ครับผมผมสิมา
วันหันวันหันแม่มันถือเจ้าหาหนึ่งเจ็ด
อืม
ครับ
ตั้งหลายร้อยแม่ล่ะ
จังที่มันนี่มันหู
นั่นแล้ว
คอยหู
ไปไปบ่หูขอถามผู้ชายคนนู้นหล่อมันล่ะบอกเจ้าจ้างคนนี้
เอา
มาสาวเลย
อืม
คอยหูเขาออกมาไหนก็มาถือจังหวะ
นี่แล้วผมสิไปเอาแนวทางให้แม่ให้ เอฟ ซี นี่ ก็เลยมาถามตาก่อน
นั่นว่า
นั่น
ยืนอยู่ตรงนี้แล้วต้นนี้จะกันสุดยอดต้นนี้
สี่สามนี่
เจ้าเออสีสามแล้วก็เจ้าแต่มันดูเราเป็นในชิ้นไม่ลอย
แล้วมองเนี่ยมองเนี่ยจังหวะ
เนาะ
ครับ
คอยโม่เลยของเขาเขาก็เพิ่งจะ
ครับ
มันมันยังเหมือนคืนเหมือนยังเหมือนลูกชายเบนันอยู่
อืม อ้าวสรุปแล้วคือว่าน้องผู้นี่สี่สาม
น้องก็ยาวอยู่ยาว
อ่าโอเคครับ
ลีแม่
ครับผมอ่าโอเคเด้อตาเด้อเดี๋ยวผมไปเอาน้ำ แม่มุ้ยก่อนน้องน้ำหวาน
มันมันก็มาซื้อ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 
โอ้ ครับ แม่นได้เขาว่าเนี่ย
แม่นี่นี่จะเอากระมาโผล่มาว่า
ครับ
ผมไม่หูจะมัน
ครับผมได้น้ำผมได้น้ำมันนี่น้ำ ครับ ครับ
ก็ว่า
ถือว่าจังหวะ
แม่น
มาหูเขาแม่ถามแม่บ่ได้บอกไปไทยหูเอง
แม่เขาได้เท่าละหลายร้อยเงินได้แต่ละเนี่ย
เออแม่แม่เขาก็ว่าทางเขาว่าว่าเออ
อืม
ร้อยหนึ่งบางวันนี้ที่เจ็ด
สิบเจ็ดได้ร้อยหนึ่ง
เข้าใจมัน แต่มันหาหนึ่งเจ็ดสำคัญนี่เขาว่า
หาหนึ่งเจ็ด
เลขสามตัวแต่หาหนึ่งเจ็ด มาออกที่หนึ่งเจ็ด
โอ้ยคันว่าออกหาหนึ่งเจ็ดนั่นเงินล้านตัวนี้
โอ้ เดี๋ยวเวลา
เงินนี่มัน
โอ้
เงินนี่เขาเลยมันบวกกับพันหามัน
พันเฮือนเฮือนหลังเก่าเขานั่น
อืม
เงินเก่าเงินปลาปลาเนี่ยปลาปลาปลา
ที่เจ็ด
โอ้เขาได้หาหมื่นเขาฝันได้
บัน พันเนี่ยพันบริษีเฮือนที่เจ็ดพันเขานอนเฮือนหลังเก่า
เขาใช้บทิมเขาอ่านเขาอ่าน
พวกเขาพันแม่กับพันแม่นเนาะ
อืมครับ
เขาอ่านเขาอ่านเบิ้งวันนี้เบิ้งวันนี้เบิ้งบ่ซื้องวดละเจ็ดพันหรือ
พันนอนเฮือนเก่า เฮือนหลังเก่ากับหนึ่งเจ็ดเอาตัวเขาไปสี่ก็ได้สี่ตีหนึ่งเจ็ดก็สี่ร้อย
ครับ นั่น
ว่าหันยังมาเลยขับรถตู้
ใครโมโหเขา
ครับสิตีถือ
ขาตึงให้ได้
ใครโมโหเขา
ขาตึงมันหัวมัน
ใครโมโห
ขาขาตึงหัว
เป็นหยัง โอ้
มันขับรถตู้หลายไปเจ็บรถตู้รถตู้
เลือดฮอเนาะ
อืมขับกิน
ไม่ว่ามันถามกันมันจะได้ว่าไปมือโยงก็ไม่ได้เนาะ
อืม
ไปเมืองใน YouTube คนกับสร้างเด้อ YouTube คนกับสร้าง นี่ผมสิกำลังสิไปหานี่ น้องน้ำหวานนี่
โอ้
แม่ติดตามเด้อ
รถคันคันเก่านี่เหรอเนาะ
ครับ
คอยไปบ้านจิเลียมกามาคอยมาพันอยู่บอนบอนสะพานความม่าน
ครับ
มันก็ออกมาเลยไม่โน่
อ
อืมื
ม
พระน้องหกเจ็ดเนี่ยพระน้องรถไปจอดนะไหมหันหน้าไปออก
อืมออกเลย
ครับ
มันออกหกเจ็ด
ไม่รู้เขาข้าข้าอืม
งวดนั่นน่ะ
หกเจ็ดนะแต่ต้นอยู่แล้ว
โอ
อืม
แปดแปดหก้เจ็ดเนี่ยสามตัว
ฝันเห็นหลวงปู่สวงนี่
เออ
โอ
ไปผันคอ้แล้วเนาะก็นอนนอนดีก็เว้นแหน่
ครับ
เด้อบ่ามันยังอันนี้เด้อบ่มันยังถึงไก่มือ
มันมันมาฝันมานี่
ครับ
นี่เต้นก่อนหลวงพ่อมาเมื่อวานนี่นี่
เฮ้ยโอ
เอามาเมื่อวานนี่เขาจับสลากให้เขาให้ผ่า
้ หลวงปู่ทิมตัวนี้
เออ นี่นี่แบบง่ายๆนี่หลวงพ่อ
ปู่ทิม
เออเขาให้กระจับสลากให้
ปู่สวง
ก็ได้บอกนั่นแหละ
ครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยแม่เด้อ
อันใด ได้ได้ก็ได้ก็แช่ช่อง
เออนั่นละเออ
ครับขอบคุณหลายๆคุณแม่
นี้
นั่นละแล้วก็มันได้แต่ได้บ่ลืมดอก
คน จาก YouTube คนกับสร้าง
ก็แม่ในลอตเตอรี่ก็บ่ลืมดอกที่ได้ใส่น้ำดอกบ่ได้ดอก
ครับ ครับเดี๋ยวผมสิมายามใหม่เด้อพอเด้อ
เออว่าที่
จ้าจ้าจ้า
ครับผมอ่าสบายดีสุขทุกคนครับขออนุญาตบันทึกเทปเด้อครับผมโอเคได้อแม่เด้อขอบคุณหลายๆครับผม
โอ้อยู่ทุกคนเนาะ เออเออเพียงดีกว่า
ครับผมขออนุญาตบันทึกเทปได้อแม่เด้อ